สวัสดีครับวันนี้ผมนำท่านผู้ฟังท่านผู้ชมมารับชม เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง นี่ครับพศสองพันห้าร้อย สิบห้านะครับผมนี่ครับมีเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง แล้วก็ มีเหรียญ หลวงพ่อเกษมเขมโก นี่ครับเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมเขมโกพศสองพันห้าร้อยสิบหกนะครับ แล้วก็ เหรียญสุดท้ายก็คือ เหรียญหลวงปู่สุดนี่ครับเหรียญหลวงปู่สุด วัดกาหลงนะครับผมความสวยงามนะครับผม วัดกาหลงนะครับผม ความสวยสดงดงามมีสามพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับผม นำให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับผม นี่ครับดูเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับ ความสวยสดงดงาม นี่ครับพศสองพันห้าร้อยสิบห้านะครับนี่ครับเหรียญรุ่นนี้ ความสวยงามสวยอยู่นะครับผม นี่ครับ ให้ดู ด้านข้างนะครับ ความสวยสดงดงาม ของเหรียญรุ่นนี้นะครับผม หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับนี่ครับ เขียนว่าพศสองพันห้าร้อยสิบสี่นะครับ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ แล้วก็มีเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโก นี่ครับ เป็นเหรียญระฆังครับผม นี่ครับ นี่ครับ ความสวยสดงดงามนำให้ท่านผู้ชมได้รับชม ผมชัดเจน แล้วก็ เหรียญหลวงปู่สุด วัดกาหลงนะครับผม เหรียญหลวงปู่สุดวัดกาหลง ความสวยสดงดงามก็อยู่ประมาณนี้แหละครับผม นำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับผม ครับนี่ครับ เหรียญนี้บูชามา เหรียญหลวงปู่เอี่ยมเนี่ยบูชามาร้อยเก้าบาทนะครับเหรียญอันนี้พี่เขาให้ เหรียญเหรียญเหรียญรุ่นนี้บูชามา เก้าบาทอันนี้พี่เขาก็ให้ อันนี้ไม่ได้บูชามาแพงเหมือนกันบูชามาแค่ ร้อยเก้าบาทเหมือนกันองค์นี้นะหลวงพ่อเกษมพศสองพันห้าร้อยสิบหกนี่ครับ บูชามาคือว่าพี่เขามีสองเหรียญมาจากเหนือนะครับผมเขาเลยเอามาให้ ให้ผมเหรียญหนึ่งผมก็ได้เหรียญนี้ อันนี้ก็ได้มาฟรี อันนี้หลวงพ่อสุดนี่ก็ อยู่ห้องอยู่ในห้องนะครับผม เจอที่ห้องนะครับผมไปย้ายห้องเขาได้ ให้มานะครับผม ครับนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับผม มีสามเหรียญครับ ก็ขอเหรียญไม่ถึง หลักร้อยนะครับผมครับราคาหลักร้อยครับผมขอขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆครับผม บูชาไม่ต้องบูชาแพงมากหรอกครับพวกพระพวกอะไร อยู่ที่คุณงามความดีของเรานะครับผมพวกพระพวกอะไรไม่เกี่ยวกับ วัตถุมากมายหรอกครับผมคนเราเกิดมาเป็นคนนะอย่าไปยึดติดกับวัตถุมากมายนะครับผมแค่รูปภาพท่านก็ศักดิ์สิทธิ์แล้วนะครับผม อ่าทุกคนนะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข ความเจริญความรุ่งเรือง คิดสิ่งไหนก็ขอให้สมหวังทุกคนนะครับผม ครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้มีความสุขครับ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ